มีความประทับใจว่าเฮ้ยขอบคุณมากที่เป้เห็นกางเกงโจงกระเบนที่ผมใส่โดยมาก
ครับ
สัปดาห์หนึ่งใส่ 4-5 วัน
ครับ
เชื่อไหมวันนี้ผมอยากถามคุณเป้มาก
ครับ
ในตัวเฮเซ้งพาราไดซ์เนี่ยเขาบอกว่ามี ระดับเทพของเซียน
รวมๆกัน
รวมกันอยู่ห้าคน
ห้าคนหนึ่งในนั้นก็คือพี่นัทเหรอ
การแต่ งตัวคือพี่นัท
จริงเหรอ
การตัวมีผม
โกบอยฮะ
อุปนิสัยคือโทนบาแคร์
โกบอยฮะ
วันนี้มาด้วยวันนี้มาด้วยเห็นแวบๆแวบๆมา
มาป่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อ้าวอ้าว
แต่เดี๋ ยวเอาไว้อันนี้มันเซเลบ
เอ
เซเลบ
อนะ
คุณโทนก็เซเลบคุณโทนก็เซเลบ
แต่ต้องบอกว่า
ครับ
คำถามทุกคำถามที่โกบอยอยากรู้แล้วก็เซเลบของเราอยากรู้เดี๋ยววันนี้เราเก็บคำถามมาถามพี่เป้ด้วยเ
ฮะ
เดี๋ยวมาถามพี่เป้
พราะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะได้ยินอะไรจากปากพี่เป้ไปแล้วตั้งแต่หนังเรื่องนี้ออก
ครับ
นะฮะ
หนังเรื่องนี้ ตั้งแต่เริ่มฉายวันที่3 เมษายนนะครับผมเห็นทีมงานของคุณเป้อารักษ์เนี่ย
ครับ
ครับ
ไปทำเขาเรียกทำกันบ้านต่อเนื่องอ่ะ
อือฮึ
ครับ
โอ้โหเยอะมากจนวินาทีนี้เหตุที่จัดที่นี่เพราะจะขออนุญาตแสดงความดีใจเป็นการส่วนตัวกับพวกเราว่า
ครับ
ยอดเขาเลย60แล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยเลย 60แล้ว เลย
ยินดีด้วยขนลุกเลย
ยินดีนะครับยินดียินดียินดี
ยินดีมากยินดีมากจริงๆ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเจออีกทีหนึ่งตอน100
ครับ
ล้าน
โอ้โห เอา
จะเหมาอีกแล้ว
ต้องใหญ่กว่านี้
โอ้โหแต่วันนี้บอก
นะต้องใหญ่กว่านี้
เห็น
แอบกระซิบนิดนึงนะ
ครับ
ตั๋วที่คุณซื้อมานะ
ครับ
กับของที่แจกนะ
มโหฬารมหาศาล
ถ้าวงการพระก็เรียกว่าท่วม
อือฮึ
ของที่คุณได้นี่ถือว่าท่วม
แต่เราคุยถึงสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการก่อน
เออ
วันนี้เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์เอาอย่างเป็นทางการ
เฮ้ย โอ้โห ในหนังเนี่ยจะมีภาพของการ ดมยาดม
ครับ
อยู่บ่อยมากเอาพี่นัทตะกี้จะบอกว่าเอายาดมมาเนี่ย
มี เดี๋ยวให้เขามาก่อน
เอาดมมาเหรอดมมาเหรอ
เชิญมาก่อนไหม
นะ
ขอเชิญเลยดีกว่า
ฉะนั้นขอเชิญเลยนะฮะ
เชิญไหม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการคุณป๊อป
โพยกครับและคุณเป็ดลงนวมบอยครับผมตบมือนะครับ
ยาดมไพเฮิร์บฮะแล้วก็บริษัทโพยกสมุนไพรจำกัดนะครับ โอ้โหมาเลยฮะมาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ของพี่แม่งสุดยอดอ่ะ
คุณเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวจะไปดม
เชิญ
ดมอะไรอย่างเงี้ย
นั่ง กันหน่อยนั่ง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 คุยกันหน่อย
โอ้ เนี่ยเชิญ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 นั่ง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 วัยรุ่นอย่างเราต้องนั่งนะ
นั่งคุย พี่นัท เออ
คุณป๊อปนะฮะคุณป๊อปครับ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
แนะนำธุรกิจตัวเองเลยครับ
ก็ ผม มาจากบริษัทโพยกสมุนไพรนะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นกันก็
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับแบรนด์ผม <laughs> ตื่นเต้น
โพยก
ไม่เป็นไรครับเลขบัญชีผม 4492168 ท่องไว้นะฮะ
ไอ้นี่ตั้งแต่คิดเป็นล้านวิวดิ
จำได้จำได้ โอเคก็จะมี บริษัทเราก็จะทำเป็นสมุนไพรไทยก็จะแบบยกตัวอย่างเช่นแบบยาหม่องยาดมที่อาจจะเห็นผ่านตา
มีสองอย่างนะมียาหม่องและยาดม
ครับ ใช่ครับก็ยาหม่อง
นะ
อันนี้ยาดม
ตาโพเฮิร์บยาดมตา
ยี่ห้อ
นี่อันนี้ยาดม
ครับก็อย่างที่ตัวเองเห็นก็จะเป็น
โพเฮิร์บ
ยาดมตาโพเฮิร์บครับผม
แล้วยาหมองอยู่ที่โกบอย
ครับ
ครับผมอยู่ที่ผมเตรียมไว้ฮะลูกค้าไม่ต้องห่วงหรอกนี่ฮะ
ผมเตรียมมาให้โกบอยแล้ว นี่
เออ
นี่
เป็นยาหม่องนะ
บอกหน่อยทำไมมันถึง
ดียังไง
ดียังไงดียังไง
ดียังไง ดียังไง